สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้มีข่าวด่วนมาแจ้งกันเช่นเดิมนะครับ มาแล้วครับมาแล้วสำหรับจอมยุทธภูตถังซานการ comeback อีกครั้งหนึ่งของเซียวจ้านนะครับเซียวจ้านหรือที่เรารู้จักกันดีในนามของเว่ยอิงจากปรมาจารย์ลัทธิมารซึ่งใครที่เป็นแฟนของซีรีส์เรื่องนี้ และยังออกจากกูสูไม่ได้ เราไปกันต่อเลยครับที่จอมยุทธภูตถังซานครับก่อนหน้านี้ครับมีข่าวลือมากมายนะหูว่าจอมยุทธภูตถังซานเนี่ยจะออนแอร์นะครับในอาทิตย์หน้านี้ แต่ว่าล่าสุดครับทำให้แฟนๆ WeTV และก็โซเชียลนี่แตกตื่นไปตามๆกันสำหรับจอมยุทธภูตถังซานครับได้ประกาศออนแอร์ในเวลา 11:30 น.เป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ครับตอนที่ 1 มาแล้วนะครับใน WeTV นะครับซึ่งเรื่องย่อดังนี้นะครับถังชานรับบทโดยเสี่ยวจ้านนะครับโดยเขากำพร้ามารดามาตั้งแต่แบบเบาะจึงต้องพึ่งพาอาศัยบิดาครับและถังชานก็เป็นคนที่ฉลาดสุขุมรอบคอบมาตั้งแต่เด็กครับถังชานปลุกวิญญาณยุทธตอนอายุ 6 ขวบ และถูกส่งไปที่โรงเรียนนวติงเขาคารวะอี้กังเป็นอาจารย์ครับแล้วก็เกี่ยวก้อยสัญญาเป็นพี่น้องกับสาวน้อยผู้กำพร้าแม่อย่างเสี่ยวอู่หลังจากนั้นได้รวมตัวกับสหายอีกครับและตั้งสมญานามว่าเจ็ดประหลาดแห่งสือเลยเคอนะครับและเจ็ดประหลาดนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง พวกเขาได้เข้าสู่โรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตครับทว่าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกับบรรดาคุณหนูสูงศักดิ์ของโรงเรียนนะฮะจึงเกิดเป็นการพัวพันกับการแย่งชิงอำนาจระหว่างองค์รัชทายาทนะครับซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้ดูนะสำหรับเรื่องนี้นะก็ไม่อยากพูดเยอะนะเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ตัวเองแล้วก็ spoil คนดูด้วยนะครับก็ไปดูกันซึ่งก่อนหน้านี้ก็ออกเป็นอนิเมะมาแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ไปตามดูได้รู้สึกว่ามีหลายตอนอยู่เหมือนกันนะครับแต่จอมยุทธภูตถังชานในรูปแบบซีรีส์นะครับออกมาแล้วครับและคนนำแสดงก็เป็นเซียวจ้านจอมยุทธเบอร์หนึ่งในใจของหลายๆคนนะครับก็เข้าไปดูกันได้ที่ WeTV นะครับหากคุณชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้แอดมินด้วยวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนมาแจ้งข่าวที่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ